ขอบคุณหกแล้วนั่นน้ำหกแล้ว
เฮ้ยน้ำอะไรหกวะ เข้าไปได้ไงทีเนี้ย ไหนแล้ว
วันนี้แจกวันนี้
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยที่สุดเลยใช่ไหม
หมดแล้วป่ะ
น่ารักมาก
อันบนนี่ลูกอันบนนี่ลูก มันเข้ามา เดี๋ยวก็จะได้กลับ ไม่ถึงใครก็ต้องไปอุดหนุนที่ร้านนะที่ร้านไม่แจกนะแจกแล้วเนี่ย
ปลาส้มค่ะ พี่มิ้นเป็นคนแจกค่ะ ของร้านแม่เปิ้ล
ถ้าไม่ถึงใครก็ไปต่อแถวที่ร้านนะซื้อที่ร้านอ่ะ อันนี้แจกเพราะว่าเขาซื้อมาแล้วนะ
มีเต้นมีเต้น อันนี้เต้นใหม่นะ
หมดแล้ว ถ้าไม่ถึงใครก็ขอโทษเด้อหมดแล้ว
ตามไปซื้อที่ร้านแม่เปิ้ลเลยค่ะ
นะคะ
ป้านกนี่ค่ะใส่ผ้านั่นน่ะอยู่ตรงนั้น
หมดแล้ว
ยังไม่กลับอ่ะ
อันนี้แม่
แต่หนูก็แม่จะไปแล้วไม่มาดูให้
ขอบคุณมากนะคะ
นั่งดีๆนะลูกเอ้ยตกเด้อเดี๋ยวเหลือไก่ต่ออีกมีไก่ต่ออีก
โอ้ยอาแจกไปต้องหมดแล้วมีไก่ต่ออีก ไก่ต่อ ไก่ต่อสองถุงอีกแล้วเนี่ย
เรามีอะไรแจกต่อคะลูกมามา เรามีอะไรแจกต่อลูก
ไก่
ไก่นะคะ
โอ้โหโอ้โห ตอนนี้น้องข้าวหอมโชว์สเต็ปค่ะ
ไก่
น่ารักอ่ะ
ขยับขยับขยับ มาขยับมาอุดหนุนไก่ป้านกเจอเลยนะคะ
วันหน้านะคะ วันพุธหน้าค่ะ มาอุดหนุนได้
วันพุธหน้าค่ะมาอุดหนุนได้ วันนี้แจกฟรีลดแรกไปเลยค่ะ
อายุไปบ้านสักวันสองวันมั้งเนี่ย ไปขายของช่วยตลาดให้ผลมั่งไหม ไปไหม
ไก่ป้านกอร่อยไหมคะ
อ้าววันนี้ไม่ได้ขายไก่ไง
มาแจกไก่
มาแจกไก่ค่ะมาแจกไก่
กินไม่หยุดเลย
แจกไก่
เนี่ยแจกปลาส้มด้วย
ไหนป้าไม่ได้เลยอ่ะ
ปลาส้มมาไม่ทันหมดแล้ว
บอกว่ามาไม่ทันแล้ว
เสียดายจังเลย
บอกป้าเดินไปซื้อที่ร้านเลยมาตกแม่เขาบอก
ร้านอยู่ไหน
แม่เขาบอกว่าไปต่อซื้อที่ร้าน
เอาไว้แจกไปตัวไม่ได้ ยิ้มหวานลูกยิ้มหวานยิ้มหวาน เห็นในโทรศัพท์
แนะนำตัวหน่อยค่ะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ น้องน้องน้องอะไรนะคะ
น้องข้าวหอมคนสวยค่ะ
นี่มาดูเขานี่เนี่ย
ค่ะ
นี่มาแต่พักดีนะเนี่ย
สวยพระรามบัตรพระราม9พระราม10ค่ะ
แล้วคนนั้นล่ะคะ
แต่
คนนั้นคือใครคะ
มันนกสวยพระราม6
โอ้ <laughs> สวยน้อยหน่อยนะคะป้านก
สวย
อันนี้สวยเยอะ
สวยเยอะ
อันนี้สวยเยอะทุกพระราม
สวยพระราม6
แสดงสเต็ปหน่อยค่ะ
เต้นดิลูกเต้นได้เต้นบ้างไม่ได้เดี๋ยวป้าโต๊ะป้าพัง